สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำพริกแกงเขียวหวานกันครับ ดูส่วนประกอบครับ หอมแดง 3 หัวครับ กระเทียมไทย ตะไคร้ซอย ผิวมะกรูดซอย ขมิ้นเหลือง ข่าซอย แล้วก็พริกขี้หนูสวนครับ จริงๆ มีส่วนประกอบที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับ บ้านผมจะต้องใส่พริกเหลืองด้วย วันนี้หาซื้อไม่ได้นะครับ ทุกท่านครับ ใครจะไปทำตามต้องใส่พริกเหลืองด้วยนะครับ ต่อด้วยรากผักชีครับ เกลือป่น แล้วก็กะปิคลองโคนครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ใส่ของที่คิดว่าแข็งๆ ลงไปก่อนเลยนะครับ ของแข็งครับ ลงไปตำก่อน เกลือป่นครับ ใส่ไปเลย ช่วยทำให้ละเอียดง่ายขึ้นครับ ตำกันเลยครับ
โอเคครับ ได้ที่แล้วครับ
เสร็จแล้วครับ พริกแกงเขียวหวานของเราครับ สีน่าทานมากเลยครับ เดี๋ยวจะทำเมนูอะไรติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ